สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel น้ำหนึ่งสตอรี่นะคะ วันนี้คือมีสาธารณสุขมาตรวจคุณครูนะคะที่โรงเรียนนะคะ แล้วก็เลยได้ชุดตรวจมานะคะ ชุดตรวจนี้เลยนะคะ แล้วก็มีน้ำยานะทุกคน แล้วก็มีตัวนี้มีcotton bud เหรอ แล้วก็มีคู่มือมาให้นะคะ ที่จะให้คุณครูตรวจอ่ะแล้วขั้นตอนแรกก็คือให้ฉีกซองนี้ใช่ไหมคะคุณเองอ่ะให้คุณเองฉีกซอง เดี๋ยวเราดูคุณเองทำก่อนนะทุกคนทำยังไงคะ
ฉีกซองค่ะ แล้วก็กางมันออกมานะคะ
แล้วก็กางตัว test ออกมาใช่ไหมคะ
ค่ะ แล้วก็วางไว้
แล้วยังไงต่อคะ แล้วก็วางไว้แล้วไงต่อคะคุณครู
ทำไงต่อวะ
เอาแกะ cotton bud ค่ะคุณคร
ค่ะ
ู
แล้วเวลาแกะ cotton bud นะคะ อย่าให้โดนตรงสำลีนะคะ
อย่าให้โดนตรงสำลีนะคะ
ใช่ค่ะ เสร็จแล้วก็แหย่เข้าไปประมาณ 3 เซน
แล้วก็ แหย่เข้าไป 3 เซนนะคะ แหย่จมูก
หมุนไปทางเดียวกัน
จมูกคุณเหน่งนี่คือเสริมมาหรือเปล่าคะ
ไม่ได้เสริมค่ะมาตั้งแต่ท้องแม่เลย
อ๋อ จมูกธรรมชาติธรรมชาติลงโทษหรือเปล่าคะคุณครู
ธรรมชาติ อ่ะพอเสร็จแล้วก็เปลี่ยนข้าง
ใช้อันเดิมเหรอคะคุณครู
<laughs> ใช่ เพราะเรารู้ของเราเอง
คุณครูยังไม่ถึง3 เซนเลย คุณหนึ่งยังไม่ถึง3 เซนเลย ตอนนี้คุณหนึ่งจะจามใส่เราไหมไม่รู้นะทุกคน ตอนนี้ครูเหน่ง
เอาใหม่ดิ
เอาอีกรอบหนึ่ง คือขี้มูกไม่ออกมาหรืออะไรยังไงไม่เข้าใจ
สะอาดไง
มันสะอาดเกินจมูก
สะอาดเกินขี้มูกไม่มีติดมาเลยอ่ะ
ไม่มีติดมาเลย
อ่ะ
แล้วไงต่อคะคุณครูอ่ะได้แล้ว
เสร็จแล้ว
แล้วน้ำยาล่ะคะ
เสร็จแล้ว เดี๋ยวสิ ใจเย็น เสร็จแล้วเราก็เอาก้านนะคะ
ใจเย็นๆ
แหย่เข้าไปตรงตัว B ยัดไปจนถึงตัว
เอาก้านแหย่เข้าไปตรงถึงตัว B ยัดถึงตัว A
ยัดตรง B ไปถึง A
ยัดตรง B ไปถึง A แล้วไงต่อคะคุณครู
พอเสร็จแล้วเราก็บิดน้ำยาค่ะ
บิดน้ำยา บิดน้ำยา
อ้าวบิดน้ำยา
บิดน้ำยาที่ให้มาใช่ไหมคะ
พอบิดน้ำยาเสร็จ ใช่ค่ะ บิดน้ำยาเสร็จแล้วก็หยอดลงไปหดหยดหดหยดหกหยด
แล้วยังไงคะคุณครู เดี๋ยวทุกคนทุกคน 6 หยด หยอดลงไปนะทุกคน
หยอดลงไปค่ะ
หยอดลงไป6
2 3 4 5 6ดีนะคะ
หยด
ที่เก่งคณิตศาสตร์ไม่งั้นนะหยดไม่ถูกเลยนะเนี่ย
หยดไม่ถูกเลย ได้6 หยดหรือยังคะคุณครู
พอได้6หยดเสร็จแล้วนะคะ
ได้6 หยดเรียบร้อยแล้วไงต่อคะ
เราเก็บไว้ แล้วก็เอาฝาเนี้ยปิดลงไป
ปิดลงไปแล้วไงต่อคะโอ้ตื่นเต้นมากเลยนะคะ แค่การตรวจแล้วไงต่อคะคุณครู
ปิดลงไป แล้วเราก็ กดกดกด กดนะไม่ได้โบกนะ
กดกด แล้วยังไงต่อคะคุณครู
รอค่ะ
รอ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 
รอแล้วมันก็เดี๋ยวมันจะมีสีขึ้น
สีขึ้น ทุกคนลุ้นลุ้นลุ้น
ยัง
นี่คือตรวจเป็นเครื่องอุปกรณ์อะไรนะตรวจเองใช่ไหมคะ
ลืมอ๋อ <laughs> ไม่ได้ลืม กลัวมาแล้ว
มาแล้วนะคะทุกคน
น้ำขี้มูกเราเริ่มไหลแล้วนะคะ
น้ำขี้มูกเราไหลแล้วถ้าคุณหนึ่งมันต้องขึ้นขีดเดียวใช่ไหมคะ negative
ต้องขึ้นขีดเดียว ต้องตัว C ด้วย แล้วมาใกล้ขนาดนี้ถ้ามันขึ้น TC สแกนอ่ะ
ถ้ามันขึ้น positive คือเราก็เป็นทั้งคู่
มา C มา
C ค่ะ C มาค่ะ C ค่ะ C ค่ะแม้ยังกับลุ้นป๊อกเด้งนะคะทุกคน
C C cat แมว
C มาค่ะ C C ถ้าติดโควิดนี่ก็คือจะขึ้น2ขีดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็
แต่ถ้าติดหนี้ก็ไม่ขึ้น
ถ้าติดหนี้ไม่ขึ้น
ติดหนี้ไม่ขึ้น
ติดหนี้ไม่ขึ้นนะคะโอเค
ติดหนี้เรายังขึ้นขีดเดียว ถ้าติดโควิดเราจะขึ้น2ขีดค่ะ
อ๋อติดหนี้จะขึ้นแค่ขีดเดียวนะคะ เกี่ยวไหมเนี่ย <laughs> โอเคครูเหน่งก็
<laughs>
เย
เย้
้ก็คือเป็น
คุณเอง
negative นะคะครูเหน่งก็ไม่ติดนะทุกคนปลอดภัยนะคะ
แต่ติดหนี้
แต่ติดหนี้
แต่ติดยังติดหนี้อยู่
ยังติดหนี้อยู่นะคะโควิดไม่ติดโอเคคลิปนี้ก็เป็นการสาธิตการตรวจ
โควิดไม่ติด โอเค
ด้วยตัวเองนะคะตรวจเชื้อโควิดด้วยตัวเองนะคะจากอุปกรณ์เครื่องมือตัวนี้นะคะทุกคนโอเคคลิปนี้ก็มีสาระแล้วล่ะมีสาระความรู้ฝากไว้แค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย